skill ก็จะมีพวก Magic Damage ครับ อ่า skill Shadow เนี่ยต้องเข้าไปรวมนะครับ ไม่มีอะไรเยอะครับ skill วนๆประมาณนี้ พอถึงตอนหลังๆก็ต้อง เอ่อ นี่คือตัว damage ผมยืนได้นะครับ แต่ก็ใส่กันตายไว้จะดีกว่านะ ช่วงแรกเขายืนได้นะก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ เมื่อกี้พลาด สำหรับ Necro ก็นี่ครับ Magic Damage ครับ ส่วนมากก็จะ Magic Damage เสร็จปุ๊บก็ Shadow ครับ พยายามดูข้างบน skill ดีๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิด อ่า ยังไง พยายามกดให้มัน ทุกอย่างกดให้มันเป็น loop อะครับ loop skill อันนี้คือโดนไวรัสขั้นสามนะครับ ตายแน่นอนนะครับ เพื่อนเรา ก็เล่นมือจะดีที่สุดครับ อ่ะ พยายามอ่าน skill ครับ เนี่ย แล้วก็ถ้ายืนไหวก็จะประมาณผมเนี่ยครับ ก็ใส่กันตายให้เพื่อนจังหวะ ไปเลยครับ skill loop วงนอกมาก็ใส่เลยครับ เพื่อนโดนส่วนมากตัว damage ถ้ายืนได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ของประมาณไหนก็ ก็เพื่อนๆก็กด pause ดูแล้วกันนะ ของประมาณนี้ครับ โอ้ตัว damage เราแตกแน่นอนครับ นะถ้าไม่มีผีก็เรียบร้อยครับ ก็ไม่เสมอไปนะ บอกก่อน นี้ผมมีกระต่ายชุบสามตัวนะครับ เอามากันพลาด ก็จะประมาณนี้ครับ skill loop บอส ปล่อย run ไปเลยแล้วกันนะครับ ตีไปเรื่อยครับ แนะนำสำหรับพระนะครับ ปิด ดาวหม่ง damage ปิดชื่อคนจะดีกว่านะครับ ในการตีบอส อยู่อย่างเนี้ย โอกาสรอดค่อนข้างสูงนะครับ เห็นไหมจะไม่ตายกันเลยสักคนครับ ก็ถ้าเพื่อนวิ่งช้าๆปุ๊บก็รู้ไว้เลยนะครับว่าติด ไวรัสขั้นสามนะครับ อันนี้การตายไม่เด้งนะ สังเกตนะครับ การตายไม่เด้งนะ magic damage ครับ ออกมาจากเพื่อนครับ อ่ะ ประมาณนี้ Shadow ครับ อ่าเห็นไหม loop skill ก็จะมีแค่นี้ครับช่วงแรก เออ magic damage ลืมหลบครับ เมื่อกี้ไม่มีด้วยเนี่ยโอ้เราโดนอะไรวะเนี่ยโคตรแรง นี่สังเกตนะ จะไม่ตายนะครับ อันนี้มันก็จะสุ่ม skill เป็นธาตุออกมานะครับ ไม่ว่าธาตุอะไรเราก็ตายนะครับ เอ้าผมกดผิดครับโทษที เรียบร้อยครับเงามาที่ผมครับ แตกแน่นอนครับ แล้วผมโดน magic damage ครับ กันตายไปเลยครับเรียบร้อยแตก เพื่อนจะตายมาชุบ อ้าวพลาดแล้วกู ปาดวาร์ปมาเดี๋ยวครับ ก็ skill บอสก็มีประมาณนี้ครับไม่มีอะไรเยอะก็ต้องมีตัวกันพลาดเท่านั้นเองครับแบบนี้เรียกว่าพลาดนะครับ แต่ผมน่าจะกลับไปเติมทันอยู่นะ จัน อ่าเรากลับมาทันครับ Magic damage ครับ ส่วนมากมีกันพลาดไว้จะดีที่สุดนะครับกระต่ายเนี่ย นี่ก็แบบเรียวๆเลยนะครับ Magic damage ครับ ถ้ามาคนที่รู้ skill บอสเนี่ยมันจะง่ายนะครับ นี่โดนไวรัสขั้นสามนะครับ เนี่ยดูรู้เลยนะ เนี่ย ไม่จำเป็นต้องหน่วยดิสนะครับเนี่ยนะแกทำให้รู้แล้วว่าเราแกติดไวรัสขั้นสาม แกก็จะวิ่งให้ดูครับว่ามัน slow มาก โอเค ใกล้ลูปมือแล้วครับ ทุกครั้งก็ประมาณนี้นะครับ skill loop เดี๋ยวมันจะเป็น loop skill ใหม่แล้วนะครับ จะมี skill แขนขึ้นมาด้วย มาแล้วครับ เลือดประมาณเดิมครับพอทุกตัว อ้าวผมกดผิดครับตายแน่นอนครับ อุ้ยรอด อย่าหมิ่นประมาทไง แต่ตัวนี้พอตีไปนานปุ๊บเหมือนมันจะบั๊กนะครับ ผีมาบ้างไม่มาบ้างนะครับผมเปิดเอฟเฟกต์สุดแล้วนะ ก็บอสหลังๆ auto ไม่ค่อยได้นะครับ ต้องตั้งใจเล่นนะครับ patch นี้เป็น patch ที่ต้องใช้พระนะครับ บอกก่อนพระถ้าไม่เรียนรู้ skill บอสเลยกับตัว damage เนี่ย คุณจะตีกันไม่ค่อยไหวนะครับ นี่เป็นเรื่องที่ต้องทำใจไว้เลยนะครับ มันจะไม่เหมือนบอสตัว tier แรกแล้วที่แบบ auto ไปเรื่อยๆได้นะครับ อันนี้ติดไวรัสขั้นสามนะครับ โอเค เนี่ยถ้าตัว damage เรายืนแบบเนี้ย คือโดน skill เดวิลูชิแน่นอนนะครับ แล้วเขาก็จะแตกนะครับ แต่นี่คือไม่แตกนะครับ งงเหมือนกัน ก็พยายามให้ตัว damage โดนแทนนะครับ แล้วก็พระก็ยืนไว้ครับ ก็ต้องมีเลือดระดับหนึ่งนะครับ นะครับ ตี damage ลงใครวะ ลงตัว damage เหมือนเดิมครับ สบาย ทำไมมันถึงวิ่งมาตีเราวะ รอชุบนะครับ เลือดผมตีอยู่ห้าหมื่น ก็คุณห้าหกพันด้วยซ้ำมั้งเนี่ย หกพัน เนี่ยพอยังยังมาเล่นผมอีกนะ ยิงใส่กันตายแล้ววิ่งออกมาเนี่ยเราวิ่งออกมาขอบเลยก็ได้นะครับ skill นี้มันก็ มัน loop skill เดิม loop skill ตายตัวมีคนมาแล้วป่ะวาเลนไทน์ครับวินต้าครับ ก็งานง่ายนะครับตัวนี้ ตอนแรกว่าจะโซโล่นะครับ แต่ damage เดี๋ยวมาวัดกันเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับเขาเพิ่งมานะครับ ตอนนี้ นี่คือ ปัจจุบันนะครับ damage เขามีสิทธิ์นำได้เสมอนะครับ ผมบอกก่อน ตอนแรกจะเป็นคลิปโซโล่นะครับ ตอนนี้วัด damage ไปเลยครับ นี่คือเทพเจ้านะครับ เห็นไหมเราไม่เข้าไปเราก็แตกครับ อ้าวเฮ้ยผมยืนได้เสย ดีเห็นนั้นครับ ไม่เปลืองกระต่าย เมื่อกี้เมอร์ฟี่เด้งนะครับ ผมใส่เซตเมอร์ฟี่มาล่าบอสนะ นี้ดีหน่อยครับ มีคนแท้งแทนครับ ทุกทีจะสิบนาทีใช่ไหม เดี๋ยวดูนะครับ ตัวนี้ มันวัดกันได้เลยนะครับ damage ก็พยายามดู skill บอสไว้ครับ แล้วก็อย่า auto ชุบก็พอครับ ครับหมอกร้ายครับ อ่ะสังเกตได้เลยนะ ตายครับ นี่เรา แบบนี้คือ skill พลาดหมดนะครับ โอเค นี่ขนาดเราตีมาก่อนนานแล้วนะครับ เห็นไหมเนี่ยแพทเนี้ย คือเขา เขาตีแบบโหดมากนะครับ นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากแชร์ให้เห็นว่ามีประโยชน์นะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการเติมเงินก็ร้าน PowerPay นะครับ สะดวกปลอดภัยมั่นใจได้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ